สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องครับ มาดูซาดี้ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ ล้วงโคนเหมือนเดิมนะครับ กับงานขุดลอก และปรับปรุงภูมิทัศน์ห้วยนะครับ เอามาดูตัวเดินเขาจะแรงหรือเปล่าเอาเอาเอา รถขุดยอดนิยมครับราคาสามล้านกลางๆครับ กับเงินดาวสอง สามแสนครับก็ได้เป็นเจ้าของแล้วผ่อนงวดละหกหมื่นกว่าบาทครับ พาพี่น้องมารับชมอยู่มุมไกลๆนะครับ ห่างกันอยู่ประมาณโอ้น่าจะ หกสิบเจ็ดสิบเมตรครับก็ซูมไปค่อนข้างไกลเหมือนกันครับ เราอยู่ระดับที่สองของห้วยนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับก็ต้องขออภัยครับ อีกคันหนึ่งก็เป็นโกเบโก้ครับ เอส เค สองร้อยครับรุ่นแปดนะครับ ตอนนี้ก็ขุด แล้วก็จะเอาท่อมาวางแล้วครับ เป็นวาง แบบ น่าจะท่อคู่ครับผม ต้องมีการเทลีนปูนก่อนนะครับตามแบบนะครับ สลัดโคน ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆนะครับจากทางช่อง ของเรานะครับ ช่องก็ยังไม่ใหญ่ยังไม่ดังครับ ก็พยายาม ลงคลิปบ่อยๆครับผม นะครับวิดีโอ ก็อัดอยู่ระดับ Full เอช ดี นะครับสามารถเลือกความละเอียดในการรับชมได้ครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนมากนี่ถ้าเน็ตไม่ดีก็จะเล่นแค่ สามร้อยหกสิบ พี ครับ เต็มที่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่เน็ตท่านผู้ชมด้วยครับ แต่ว่าของผมนี่ก็อัดละเอียดสุดก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ สามารถเลือกรับชมได้ครับ ทุกคลิปนะครับ ทุกคลิปผมก็อยากเป็น Full เอช ดี ทั้งหมดครับ บรรยากาศก็แดดออก บ้างครึ้มบ้างครับ สลับกันไปนะครับ เอา ก็เป็นหน้าฝนครับช่วงนี้ครับเมฆก็ หนาครับ เมฆหนาครับบางช่วงก็จะมีพายุเข้าด้วยนะครับก็จะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานอย่างนี้เลยครับ ตอนนี้ก็ทำการล้วงดินมาครับเพื่อที่จะเอาระดับแล้วครับตอนนี้เอาระดับพื้นราบแล้ว นะครับ ก็ ก็มารอชมครับว่าจะเหลือดินให้ทอยอีกเยอะแค่ไหนครับแล้วก็รถดำนี่จะวิ่งยังไงครับสิบล้อครับ ส่วนที่เป็นสันกันคูที่ว่าบล็อกน้ำไว้ทางฝั่งทางด้านนู้นนะครับก็ ก็จะละลายน้ำแล้วนะครับก็จะละลายน้ำเข้าฝั่งนู้นแหละนะครับ นะครับ จริงๆแล้วฝั่งนู้นนี่จะจ้วงลึกนะครับจ้วงลึกกว่าฝั่งนี้ครับ จ้วงลงไปเพื่อที่จะกักเก็บน้ำครับก็จะเอาโคลนฝั่งนี้แหละ เอากลับไปถมเหมือนเดิมครับแล้วก็เอาคันคูนะครับเอาลงไปละลายน้ำครับ ก็มีรถดำ standby อยู่ สองคันครับอีกสองคันก็ไปละ นะครับ ไปธุระปรับปัง <laughs> นะครับ standby เผื่อว่าได้ทอยอะไรนะครับ แล้วก็เอาไว้ขนของเนี่ยครับ มืดๆสักหน่อยครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับสวัสดีครับ